สวัสดีค่ะ พบกับช่อง Kanya Servalli คนบ้านนอกพาลูกอินเตอร์ค่ะ วันนี้มาดูน้องกระต่ายแคระของวาเลนติโน่ค่ะ ตอนนี้เขาได้คลอดลูกแล้วค่ะ ได้4ตัวค่ะ คลอดเมื่อเช้านี้ค่ะ ตอนนี้เขาก็ได้ทำถอนขนก่อนคลอดเขาก็ได้ถอนขนแล้วมาทำเป็น ที่กบลูกเขาเรียบร้อยแล้วค่ะ เขาไม่ให้ดูลูกเขาเลยค่ะ ได้ดูแต่ตอนที่แรกว่ารู้ว่าคลอดลูกได้4ตัว หลังจากนั้นก็ใช้สำลีและขนของน้องกระต่ายของเขาเองได้กลบลูกเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ เขาใช้สำลีกลบลูกเพราะว่าจะทำให้ลูกเขาไม่หนาวจะได้ตัวอุ่นตลอด เราใช้มือไปจับเล็กๆน้อยๆก็ไม่ได้เขาจะหวงลูกมากเลยค่ะ เพราะกระต่ายคลอดใหม่เขาจะไม่ให้ค่อยเข้าใกล้ลูกเขาค่ะ เราก็จะดูห่างๆ กลัวแม่เขามา นี่คือลูกของเขาค่ะ เขาใช้ขนปิดรอบไปหมดแล้วค่ะ เพราะว่ากระต่ายคลอดใหม่เขาจะหวงลูกแล้วก็อีกอย่างเวลากระต่ายคลอดใหม่เราไม่สามารถไปแตะต้องลูกเขาได้ เดี๋ยวเขาจะไม่ให้ลูกเขากินนมของกระต่ายค่ะ เราก็ต้องอยู่ห่างๆดูแบบห่างๆค่ะ แล้วอีกประมาณ2วันหรือ3วันเราค่อยมาดูว่าเขาให้นมลูกเขากินหรือเปล่า แต่เจ้าของกระต่ายนี้ก็นั่งยิ้มตลอดเวลาเลยค่ะ
สวัสดีครับ ciao.
นั่งอยู่แบบห่างๆ ดูลูกกระต่ายกับแม่กระต่าย น้องกระต่ายของติโน่เขาเคยคลอดลูกครั้งแรกค่ะ ได้2ตัวแต่ตายค่ะ เพราะว่าเราเอาไว้ห้องใต้ดินแล้วเขาหนาวมาก มันไม่มีความอบอุ่นเลยทำให้ลูกกระต่ายตายค่ะ ครั้งนี้เราก็เลยได้ยกขึ้นมาไว้บนบ้านค่ะ เพราะว่าเราเปิดฮีเตอร์ให้เขาช่วงกลางคืนเราจะเปิดฮีเตอร์ค่ะ ช่วงกลางคืนเราเปิดฮีเตอร์ทีนี้มันทำให้น้องกระต่ายเขาได้อุ่นแล้วเขาก็ได้เลี้ยงลูกเขาแบบลูกเขาก็ไม่ตายด้วยค่ะ เพราะว่าครั้งแรกลูกเขาได้ตายครั้งนี้เราเลยต้องเอาขึ้นมาไว้บนบ้าน ช่วงกลางคืนก็จะเปิดฮีเตอร์ทำความอุ่นให้เขา เขาจะได้อุ่นทั้งลูกทั้งแม่กระต่ายด้วยค่ะ นี่ก็ฝากไว้เท่านี้นะคะ กับลูกกระต่ายแสนสวยของวาเลนติโน่ค่ะ เป็นกระต่ายแคระค่ะ คลอดลูกครั้งที่2ก็ไม่ตายค่ะ เพราะเราได้เอาขึ้นมาไว้ข้างบน บ้านแล้วก็ทำให้เขาอุ่นก็เลยไม่ตายครั้งแรกอยู่ในห้องใต้ดินเลยตายครั้งนี้ไม่รอดค่ะ เราจะอัปเดตคลิปเรื่อยๆนะคะกับลูกกระต่ายค่ะตอนนี้ดูไม่ได้แม่เขาห่วงมากค่ะ ค่อยมาติดตามคลิปต่อไปนะคะกับลูกกระต่ายค่ะสวัสดีค่ะฝากติดตามด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ ciao ciao.